อืมท่านผู้ชมฮะ ผมอยากจะกระโดดงับหัวคนทำแบบจริงๆเลย เห็นอะไรหรือเปล่า โอ้โหไม่เห็นนะดิ <laughs> มันกลมกลืนคือแบบ มองอะไรไม่เห็นเลยเห็นปะเนี่ยเนี่ยอันนี้คือช่องปกติ อันนี้คือกระจกสีเทา คนทำแบบเกรียน ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นแบบผจญภัยห้องปริศนาลึกลับกันนะฮะ อันนี้เป็นชื่อแบบภาษาไทยที่ผมตั้งให้แล้วกันฮะซื่อซื่อนะฮะพูดไม่ซัดแล้วนะฮะ ชื่อแบบภาษาอังกฤษนะฮะก็คือ Confusing Cube นะฮะ มันจะเป็นห้องแต่ละห้อง เราจะต้องแก้ไขปริศนาแต่ละห้องให้ได้ ซึ่งพอเราแก้ไขปริศนาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราถึงจะไปด่านต่อไปได้อะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งแบบนี้นะฮะมันมีทั้งหมด สิบห้า ด่านนะฮะ แบบนี้ฮะสร้างโดยคนที่ชื่อว่าเอออาปาเช่โอ้โห เห็นแล้วนึกถึงยาแก้ไอ <laughs> ยาแก้ไอตาอาปาเช่ ผมควรจะไปหายาแก้ไอและอีกคนหนึ่งฮะชื่อหลุยหลุย นะฮะอ่านไม่ออกนะฮะขออภัยแล้วกันแบบนี้ฮะก็อยู่ในเว็บ minecraft dot net ไม่ใช่สิ เว็บ minecraft maps dot com นะฮะก็คือถ้าเกิดใครอยากเล่นก็คำอธิบายใต้คลิปได้เลยเนี่ยฮะก็จะเป็นเว็บลักษณะคล้ายแบบนี้อ่าเห็นปะฮะ หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสอง เท่านั้นนะฮะและแมปนี้ฮะคนทำแมปเขาบอกว่ามี command block ทั้งหมดประมาณ แปดร้อย กว่า command block โอ้ดังนั้นฮะแบบนี้เนี่ยฮะน่าจะมีระบบที่เยอะมากๆแล้วก็เจ๋งสุดๆไปเลย ดังนั้นฮะอย่าลืมติดตามแบบนี้กันด้วยละกัน ซึ่งเริ่มต้นฮะโอเคฮะกด หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสอง เท่านั้นนะฮะเราต้องเล่นใน Adventure เท่านั้น ห้ามโกง ห้ามโยนไอเทมลงไปในรู รูไหนอะเอ่อห้ามโยนไอเทมละกันก็คือพอเราได้ไอเทมอะไรก็เก็บเก็บเอาไว้อะไรประมาณนี้นะฮะห้ามเปลี่ยนชื่อไอเทมแล้วก็ให้กดปุ่มนะฮะ click the button อ่ะอันนี้ใช่ไหมฮะโอเคฮะ ฮะ don't push that อย่ากดปุ่มนั้น <laughs> เอาไม่ให้กดได้ทำยังไงล่ะโอเคฮะเขาให้กดปุ่มนะฮะหยุดเดี๋ยวนี้ stop it <laughs> เอ่ออ่ะกดอีกนะฮะมันคือการเตือนครั้งสุดท้าย แล้วถ้าเราไม่กดปุ่มแล้วจะให้ผ่านได้ไงล่ะโอเคฮะ โอเค ได้งั้นก็ขอให้หลบหนีอย่างมีความสุขแล้วกัน <laughs> อันนี้ภาคเออแต่งเติมอรรถรส <laughs> โอเคฮะอันนี้คือด่านแรกนะฮะซึ่งเขามีทั้งหมด สิบห้า ด่านใช่ไหมก็มาดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง นี่ไงฮะแต่ละด่านเห็นป่ะมันจะมีกระจกกันแบบนี้อยู่ เราจะไม่สามารถไปด่านถัดไปได้ ถ้าเรายังไม่ได้แก้ไขปริศนาห้องนี้นะฮะซึ่งห้องนี้ปริศนาคืออะไรฮะสวัสดีครับโอเคฮะอันนี้เขาขายของนะฮะเอา emerald มาแลกกับเทเอ่อคอนกรีตสีแดงอ่ะเราต้องหา emerald ซึ่งข้างหลังเขามีกล่องอยู่แต่เราทุบกระจกไม่ได้อ๋อโอเคตรงนี้มีปุ่มอยู่ฟึบนะฮะอ๋อฉันอยากได้หัวใหม่จังเลยนะฮะเขาเขียนอยู่ I could really go for a new head ถ้าเขาอยากได้หัวใหม่ เราจะหาหัวได้จากไหน คงไม่ใช่หัวอันนี้ใช่ไหม ใช่หรอ ไม่รู้ อ่า ได้ไหม <laughs> ได้ไหมไม่รู้อ่า มันน่าจะได้แหละเพราะว่า เออโอเคนะฮะลองลองดูแล้วกัน ซึ่งอันนี้ สามารถวางบล็อกได้ไหมโอเค อันนี้ไม่สามารถวางบล็อกได้ใส่เข้าไปปุ๊บ โอ้โอเคนี่ไงได้ obsidian มาเรียบร้อยเขาเล่นอย่างนี้เลยเหรอฮะก็คือเอาหัว YouTube Tutorial เอาหัวคนทำ map ได้โอเคโอเคโอเคดีดีดีถือว่าเป็นไอเดียที่ดีฮะตอนนี้เราได้ obsidian มาเรียบร้อย obsidian สามารถวางตรง red concrete powder ได้นี่ใช่ไหมฮะ ให้วางเลยเหรอ แป๊บหนึ่งนะฮะอันนี้อะไรอันนี้เนี่ยอะไรแป๊บหนึ่งนะฮะมันมันคือสีอะไรอ่ะมันคืออะไรอันนี้ไม่ใช่นะฮะอ่ะตัวนี้มีกล่องเก็บของโอเคเอา emerald ใช่ไหมฮะแล้วก็มาแลกเป็น เอ้ย อ่ะโอเคฮะเราก็ได้ red terracotta มาโอเค ซึ่ง what a deal อันนี้เราเอามาวางตรงนี้ป่ะ โอ้แค่นี้เหรอโอเคฮะแล้วแล้วแป๊บหนึ่งนะแล้วเขาให้ obsidian เรามาทำอะไรเนี่ย เราทำถูกไหมเนี่ยอ่า obsidian ก็เขาให้วางมาเขาคงไม่ทำให้เราแบบติดภายในโลกแห่งนี้หรอกโอเคฮะมาด่านที่สองนะฮะอุ้มไปกันอย่างง่ายดายด่านแรกๆมันก็ง่ายแบบนี้แหละฮะ อันนี้มีที่ขุดนะฮะสามารถขุด red sand ได้ shovel โอเคขุด red sand ได้ตรงนี้ใช่ไหมอ่าอู้อุ้ยมาดี อุ้ยมาดีครับไม่ไม่ไม่เธอไปทำอะไรในทรายมาเคลียร์กันก่อน <laughs> คือตอนแรกมันเป็นแท่งทรายใช่ไหมพอขุดปุ๊บโอ้สวัสดีครับอ่าในดูซีเขาขายอะไรบ้างเอา red sand นะฮะมาแลกเป็นที่ขุดได้เอ้าโอเคเป็นแบบที่น่าสนใจอ่ะพอเราได้ที่ขุดปุ๊บอันนี้ขุดอะไรได้สามารถขุด cobblestone ได้อ๋อนี่ใช่ไหม cobblestone โอเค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 เย่ เหมือนเครื่องปั๊ม cobblestone โอเคฮะอันนี้เราก็เออขุด cobblestone ไปเรื่อยๆนะฮะยึบโอเคแล้วก็เปิดของในกล่อง โอเคแป๊บหนึ่งนะฮะเราต้องการเออ cobblestone กี่อันเราต้องการหินทั้งหมดสิบก้อนใช่ไหมโอเคไม่มีปัญหาซึ่งตัวนี้มันก็จะนานนิดนึงนั่นแหละฮะแล้วตอนนี้ฮะเราก็ได้มาสิบก้อนเรียบร้อยขอบคุณครับปึ๊บโอเคฮะได้เกินมาก้อนหนึ่งด้วยอ่ะเอา cobblestone มาแลกฮะนี่เราก็จะได้ orange concrete powder อ่าฮะ แล้วแล้วยังไงกับชีวิตต่อเขาให้เราวางตรงนี้เหรอ เขาให้เราวางใช่ไหมอ่าโอเคฮะน่าจะวางปุ๊บอ๋อโอเคนี่ไงฮะมันก็กลายเป็นหินแข็งเรียบร้อย <laughs> ไม่ใช่ดิได้คอนกรีตแข็งเรียบร้อยนะฮะแต่ว่าเราต้องการคอนกรีตเพิ่ม โอเคเราต้องไปขุดหินเพิ่มเติมอีกฮะซึ่งมันก็น่าจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานอยู่พอสมควรเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ รู้สึกมันจะมี map Minecraft คล้ายๆแบบนี้ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะที่ว่าแบบเราจะต้องคอยกดปุ่มเข้าใจไหมฮะซึ่งเราจะต้องทะเลาะกับปุ่มปุ่มก็จะทะเลาะกับเรานะฮะโอเคเราต้องกระโดดขึ้นมาตรงนี้ขอโทษนะครับคุณแคแครอสขอกด ติดหัวเธออะ <laughs> โอเคฮะสวัสดีครับมีอะไรขายบ้างเอา shovel มาแลกเป็นปุ่มโอ้โอเคนี่ไงเราก็ เออเอา shovel คืนนะฮะได้ปุ่มโอเค เราต้องเอาปุ่มมาแปะตรง นี้แล้วก็กดปุ่ม โอเคฮะผ่านเรียบร้อยว่าแต่ว่าตรงนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ ใช่ไหมคือตรงนี้มันมันเป็นบล็อก sandstone อะข้างบนตรงนั้นมีอะไรตรงนั้นมีกล่อง sandstone แล้วก็มีกล่องอาจจะยังไม่ถึงเวลาของเรามั้งโอเคฮะเราไปด่านต่อไปกันก่อนเลยแล้วกันฮะซึ่งด่านนี้สวัสดีครับไปอ่านยากมากเลยฮะ get the gold block to the middle ต้องเอาบล็อกทองอ่าโอเคฮะต้องเอาบล็อกทองตรงเนี้ยฮะมาไว้ตรงกลางซึ่งตรงกลางก็น่าจะเป็นตรงนี้ และในห้องนี้ฮะตรงกลางมันมีกระจกอยู่ซึ่งเราจะต้องกดปุ่มนู่นน่ะตรงกลางตรงนั้นอ่ะอ๋อทำยังไงอ่ะทำยังไงยึบอย่างนี้ใช่ไหมอ่าฟึบแล้วก็ฟึบแบบนี้โอเคไม่ใช่ <laughs> แป๊บหนึ่งนะชึบชึบโอเคฮะได้บล็อกทองเรียบร้อยแล้วก็ต้อง ต้อง ต้องทำไง อ่า อ๋ออ๋อโอเคฮะ กดปุ่มอย่างนี้ จึ๊บ อ่า แล้วก็ กดปุ่ม กดปุ่ม ปุ่ม <laughs> มั่วซั่วจริงๆ คือเราต้องเอาบล็อกทองเนี่ยฮะมาไว้ตรงกลางตรงนี้ให้ได้เข้าใจไหมดังนั้นเราก็ต้องทะเลาะกับ piston นิดนึง ซึ่งเราก็ต้องกดปุ่ม โอ้ กดสามปุ่มเลยเหรอ กด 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 เอ้า โอเค อันนี้ อันนี้กำลังมั่วอยู่นะฮะ อย่าถามผมว่าทำยังไง แล้วก็กดปุ่มอีก จึ๊บ อ่า บล็อกทองมาตรงนี้เรียบร้อย แล้วก็ โอ้ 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 แล้วยังไงต่อ โอเคฮะ แบบนี้ แป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้มันมีบล็อก redstone อยู่ แล้ว มันต้องทำอะไรสักอย่างกับตรงนี้ อ๋ออ๋ออาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้แป๊บหนึ่งนะฮะ เรากดอย่างนี้ กดอย่างนี้ อ่า กดอย่างนี้ กดอย่างนี้ อ่า โอเคฮะ แล้วก็วึบ แล้วก็วึบ มาใหม่นะฮะ กดวึบวึบโอ <laughs> เราอยากได้บล็อก redstone โอเคฮะ กดตรงนี้ กดตรงนี้ มันไม่ให้อ่ะ อืมอืม เอาใหม่ อืมอืม เฮ้ย เฮ้ย อ่ะโอเคฮะ ได้ได้ redstone ตรงนี้เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นถัดไป โอ้แป๊บหนึ่งนะ เราได้บล็อก redstone ตรงนี้แล้วยังไงต่อ เราต้องดึง piston เข้าไปเหรอ เราทำถูกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทำยังไง redstone มันถึงจะมาตรงนี้ได้ เออ ผมว่าเราน่าจะมีปัญหาแล้วละมั้ง เออ ไม่รู้สิ รู้แล้ว โอเคฮะ เราจะต้องดึงตัวเองกลับแบบนี้ ไม่ใช่ ดึงตัวเองกลับแบบนี้ จึ๊บ แล้วก็แบบนี้ จึ๊บ อ่า โอเค แล้วก็ redstone มาตรงนี้อ่าโอเค แล้วก็อย่างนี้จึ๊บจึ๊บ โอ้ โอ้ สนุกสนาน ขอใช้สมองนิดนึงนะฮะ กดปุ่มตรงนี้ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ เออ กดปุ่มตรงนี้ เออตรงนี้ เออกด นี่ อ่ะโอเคฮะบล็อกทองเข้ามาตรงข้างล่างตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ใครที่เข้าใจไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมเองก็ยังงงๆเหมือนกันว่าเราผ่านไปได้ยังไง แล้วเราก็ได้ sea pickle มานะฮะ แตงกวาดองทะเล <laughs> แตงทะเล ซึ่งแตงทะเลสามารถทำอะไรได้บ้าง สามารถเอ่อทุบ dead wood ได้ เอ๊ะ dead wood เนี่ยเหรอ อ๋อโอเค โอ้ โอ้โห สบายใจเลย โอเคฮะ แล้วเราก็ได้ stick มาจำนวนมากอ๋อไหนดูซิ villager นี้เขาขายอะไรให้เราได้บ้าง Player Head เหรอ อ่านี่นี่ดูตรงนี้ฮะ เราสามารถเอา lever เนี่ยฮะ เอ่อคันโยกหรรษาเนี่ยฮะ มาแลกเป็นเหล็กได้ โอเค ได้ฮะ ดังนั้นฮะ เราก็จะทำคันโยกแบบนี้นะฮะ จึ๊บ อ่ะฮะ แล้วก็คันโยกแลกเป็นเหล็ก จึ๊บ ซึ่งเราต้องการเหล็กอีกสองก้อน อ่ะได้ฮะ ไม่มีปัญหา เราก็แลกเหล็กเพิ่มเติมแบบนี้ อ้าว อ๋อเขาไม่ให้เราแลกเหล็กแล้วอะแต่ว่าอันนี้เห็นป่ะฮะ สามารถทำ stone pickaxe แลกเป็นเหล็กได้ โอเคได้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 คือเขาบอกว่า player head ใช่ไหมฮะแลกเป็น crafting table ได้ player head คือหัวของคนทำแมปอันนั้นปะ ใช่ปะ ไม่รู้อะลองลองลองดูแล้วกันนะครับไม่ไม่ <laughs> ลองลองดูลองดูลองดูขอหัวหน่อยนะครับขอบคุณมากครับคุณอาปาเช่ยาแก้ไอนะฮะจะให้ทำยังไงอ่ะก็มันไม่รู้อ่ะลองดูแล้วกันฮะเอาหัวผู้เล่นมาแบบนี้ จึ๊บ โอเคฮะเราก็ได้ crafting table มาหวังว่าเราคงจะทำถูกนะฮะโอเคฮะเราก็ได้โต๊ะ craft มาแบบนี้ซึ่งโต๊ะ craft เนี่ยฮะมันสามารถวางบน redstone block ได้ปึ๊บอ้าว สามารถวางบน yellow terracotta เอ่อเอาวาง อ่าโอเคฮะวางไว้กลางห้องลักษณะคล้ายแบบนี้และหลังจากนั้นถัดไปฮะเราก็ต้องทำไอ้เจ้านี่อีกนิดนึงนะฮะโอเค stone pickaxe แล้วก็มาแลกแบบนี้โอเคแล้วเราก็ได้เหล็กสองก้อนเอามาทำกรรไกร shears แบบนี้โอเค นี่เห็นป่ะฮะเราแลกของครบหมดเรียบร้อยแล้วซึ่ง shears สามารถทำอะไรได้บ้างสามารถทุบกระจกอ่าโอเคฮะทุบกระจกปุ๊บ ฟึบฟึบโอเคฮะกดปุ่มเย่โอเคครับด่านที่สี่เรียบร้อยฮะตบมือ สังเกตไหมมันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆยากขึ้นไม่พอฮะคือเหมือนมันจะมีความที่ว่าแบบเราจะต้องย้อนกลับไปด่านเก่าๆด้วยเหมือนกันอะช่วงนี้ปิดเทอมกันแล้วถูกต้องป่ะล่ะฮะโอ้โหน่าจะเล่นเกมกันอย่างสนุกสนานเลยฮะเล่นเกมกันเยอะๆก็อย่าลืมถนอมสายตากันด้วยละกันฮะแว่น Ophtus ฮะช่วยในการถนอมสายตากรองแสงสีฟ้าไม่ว่าจะเป็นจอคอมจอมือถือและแว่น Ophtus ที่ผมใส่อยู่นะครับเป็นแว่น Ophtus รุ่น Zero ฮะมีความบางมากเพียงกระดาษ เอ สี่ เพียงสามแผ่นเองและแว่นรุ่น Zero ที่ผมใส่อยู่เนี่ยฮะมันก็จะมีเลนส์ให้เลือกทั้งหมดสองแบบฮะก็เป็นเลนส์แบบ clear ก็คือมันแบบกรองแสงสีฟ้าเฉยๆกับอีกอันนึงคือเป็นเลนส์ Retina X Amber เห็นป่ะฮะมันจะออกเหลืองๆนิดนึงก็ทำให้ใส่สบายตายิ่งกว่าเดิมถ้าเกิดใครที่จ้องจอคอมเป็นเวลายาวนานหรืออยู่หน้าจอยาวนานเนี่ยฮะแล้วปวดตา Retina X Amber เลนส์ตัวนี้เนี่ยฮะเหลืองๆนิดนึงเนี่ยสบายตามากๆซึ่งถ้าเกิดสมมติใครสนใจฮะรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คำอธิบายใต้คลิปฮะพร้อมโค้ดส่วนลดพิเศษครับอ่ะผมไม่รู้นะฮะแต่ว่าผมอยากจะทำเออเอ้า ทำไม่ได้เหรอ <laughs> แป๊บหนึ่งนะเราไม่สามารถทำ อืม อืมอ๋อโอเคคือผมอยากจะทำ pickaxe <laughs> มันไม่ให้ทำ pickaxe แล้วอะอ๋อคนทำแบบเขาแบบมัน what เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น <laughs> เมื่อเมื่อกี้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นโอ้เกมเกม Minecraft bug นะฮะอ่ะโอเคเราก็ต้องทนใช้ที่ขุดไม้แบบนี้กันต่อไปนั่นแหละถ้าเกิดเราอยากได้หินเออผมว่าเกม Minecraft ผมน่าจะมีปัญหาแล้วละมั้งดูดิฮะดูตึ๊ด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  เกม Minecraft ผมไปแล้วฮะ เขาซ่อนปุ่มเอาไว้ในหัว อ๋อ เขาซ่อนปุ่มเอาไว้ในหัวแป๊บหนึ่งนะฮะ ข้างบนอะไรข้างบนมีหมูอยู่ด้วยอ๋อข้างบนมีหมูใช่ไหมฮะแล้วอันนี้อืม นี่ใช่ไหมฮะก็คือเราห้ามโยนของเข้าไปในนี้ใช่ไหมเราจะให้หมูมันลงมายังไง อ่าโยนไปปิ๊บ <laughs> เฮ้ยยูห้ามโยน item เข้าไปในรู โอ้ชอบจริงๆเลยคือ item นี้เราไม่ใช้เข้าใจไหมเราก็เลยแบบเอออยากจะโยนไปปุ๊บนี่ไงเขาย้อน item เขาเขาส่ง item กลับคืนมาด้วยโอ้มีความรอบคอบโอเคข้างหน้าตรงนั้นเนี่ยฮะมันมี armor stand อยู่ซึ่งเราจะสามารถส่ง armor stand ไปยังไงหรือเราสามารถซนโยน item ไปปิ้ว <laughs> ห้ามโยน item ลงรู โอ้ก็ทำแบบรอบคอบมากว่าแต่ว่าริคาโดซ่อนปุ่มเอาไว้ในหัวของเขาใครคือริคาโดอ่ะ ริคาโดคนนี้เหรออันนี้ไม่ใช่ ริคาโดริคาโดไม่ใช่อ่ะ ใครคือลีอ๋อนี่ เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะ เอ้ยทุบกระจกได้โอโอเคครับนี่ไงได้ orange แล้วเอ๊ะเอ๊ะหรือว่ารีคาโดคือคนนี้แป๊บหนึ่งนะฮะที่เขาอยู่ข้างบนตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ คนนี้หรือเปล่าเอ้ยกระโดดไม่ขึ้น อืม <laughs> ทำไมผมกระโดดได้แบบห่วยแตกขนาดนี้เอ้ย โอ้ยหัวของเธอนี่เกะกะมากเลยรู้ป่ะเนี่ย นี่ป่ะอ่ะนี่ไงรีคาโดเขาบอกว่ามีปุ่มอยู่ข้างหลังแป๊บหนึ่งนะฮะ เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะเขาซ่อนปุ่มเอาไว้ ข้างบนเหรอ เอ๊ะ ไม่ นี่ไงแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยปุ่มอยู่บนหัวของเขานี่ไงใช่ไหม แต่ว่านั่นคือปุ่มป่ะหรือว่ามันคือหมวกเออ ว่าแล้วเราจะกด อืม โอโอเคครับเรากดปุ่มได้แล้ว <laughs> งงมากเลยคือเนี่ยฮะเราจะต้องแบบเล็งองศาดีๆนิดนึงแล้วกดปุ่มตรงนี้ได้โอเคโอเคเข้าใจแล้วฮะตอนแรกผมก็งงแบบเอ้ย map มันน่าจะมีปัญหาแน่เลยนี่ไงเรามาตรงนี้ต่อได้แล้วโอเคกระโดดได้ห่วยแตกเหมือนเดิมนะฮะ กระโดดได้ห่วยเหมือนเดิมนะฮะโอเคขึ้นมาข้างบนตรงนี้เรียบร้อยฟึบได้ magma cream โอเค วางบนเอ่อเทราคอตตาได้แป๊บนึงนะฮะอันนี้ มันอะไรอ่ะเออโอเคตัวนี้มันเหมือนเป็นบล็อกวิเศษอะไรสักอย่างซึ่งเราไม่สามารถทุบได้โอเคอ่ะเอามาวางตรงนี้ปุ๊บเออ ต้องวางตรงไหนนะ lime terracotta อ๋อวางตรงนี้ป่ะแป๊บนึงนะวาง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 ตรงนี้ตึ๊บเอ๊ะวางวางไงอ่ะอ่ะตรงนี้ตรงนี้ฮะเทราคอตตาฟึบโอเค นี่ไงหมูถูกสูบมาแล้ว bye bye หมูอู้ bye bye คุณหมูโอ้โอ้สงสารหมูอ่ะจึ๊บ ตายไหมครับตายไหมตายยัง ยังไม่ตาย อ่ะ อ่ะโอเคเราก็ได้ของมาเรียบร้อยด้วยความเคืองใจพอเราฆ่าหมูปุ๊บเนี่ยโอเคเราได้เนื้อหมูดิบคุยกันได้ฮะแต่ว่า string เนี่ยเกี่ยวอะไรด้วยให้เอาเนื้อเนี่ยฮะไปทำให้สุกแล้วเราจะไปหาเตาเผาได้ยังไงอะเออ แถวนี้มีเตาเผาด้วยเหรอเตาเผาไม่น่ามีนะ เอาไปทำให้สุกยังไงโยนเข้าไปเหรอคลิกโยนปิ้ว ไม่ใช่ เฮ้ใน crafting table เนี่ยฮะมันจะมีสูตร craft อยู่สูตรหนึ่งฮะนั่นก็คือ fishing rod เบ็ดตกปลามันน่าจะให้เราทำประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่างกับเบ็ดตกปลาแหละใช่ไหมฮะเออ สวัสดีครับเบ็ดตกปลา Minecraft เนี่ยฮะมันสามารถเกี่ยวสิ่งมีชีวิตได้ดังนั้นน่าจะเป็นตรงนี้แน่เลยแป๊บหนึ่งนะฮะเราสามารถเกี่ยวปิ้ว ไม่ ปิ้ว ไม่ปิ้วไม่ปิ้ว มันต้องทำอย่างมันมันถึงจริงเหรอเอ๊ะข้างบนมีอะไรข้างบนแป๊บหนึ่งนะ ข้างบนข้างบน โอ้ <laughs> you found hidden button <laughs> ใช่เหรอ โอเคฮะเราเจอปุ่มซ่อนอยู่ภายในพื้นที่แห่งนี้แต่ว่า อืม ไม่รู้อะ มัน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 ก็ มันก็ไม่ถึงอันนั้นอยู่ดีอะ โอ้โอ้ถึงด้วยโอเคฮะต้องกดย่องนิดนึงอ่าปิ้วสวัสดีครับ อ่าเลเวลห้าเรียบร้อยขอบคุณครับเย้ ขออนุญาตโซนอีกนิดนึงนะฮะคือถ้าเกิดเราแบบนี้ไม่แบบนี้ไม่ไม่ อี เฮ้ย จุ๊บ โอเคฮะแล้วเราก็ดึงเข้ามานิดนึงสวัสดีครับแล้วถ้าเกิดเราขโมยหัว โอเคฮะ ถูกถูกต้องไหมเนี่ยฮะน่าจะถูกโอเคฮะน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแหละ ใช่แหละใช่แหละโอเคเขาให้เราเอาเนื้อเนี่ยฮะไปทำให้สุกซึ่งเราก็จะตึ๊บแบบนี้ฮะแล้วเราก็รอ รอกันไปตรงเนี้ยฮะเขาเขียนอยู่ว่าให้เราหาทั้งหมดสามปุ่มเมื่อกี้เราเจอไปแล้วปุ่มหนึ่งถูกต้องป่ะฮะอ่ะเดี๋ยวรออาหารสุกแป๊บหนึ่งฮะอืออาหารเอ้ย เอ้ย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 หาเหลือเกินโอเคฮะนี่ฮะเราเจอปุ่มฟึบอ่าโอเคฮะเจอปุ่มเพิ่มแล้วแป๊บหนึ่งนะฮะมันต้องมีปุ่มซ่อนอีกหรือเปล่าอ่าโอเคฮะเนื้อสุกเรียบร้อยปุ๊บไฟดับอ่าแป๊บหนึ่งนะพอเราเอาเนื้อไปปิ้งปุ๊บหายโอ้ เนื้อมันหายไปไหนอ่ะเรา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 แอบกินไปเหรอใช่เหรอ ไม่รู้อ่ะเฮ้ยแต่เนื้อมันหายไปจริงๆนะเนี่ยฮะเป็นเสียงแบบปิ้ง ห <laughs> ายเลยเดี๋ยวขออนุญาตตามหาปุ่มแป๊บนึงแล้วกันฮะปุ่มมันน่าจะซ่อนอยู่แถวๆนี้ละมั้งมันต้องอยู่สักที่นึงขอตามหาแป๊บแต่ว่าแป๊บหนึ่งนะวัตถุประสงค์คือเรามาที่นี่เพื่ออะไรคือเอาเนื้อหมูมาปิ้งเสร็จปุ๊บแล้วก็หมดเงี้ยเหรอ หรออ๋อแป๊บหนึ่งนะฮะวางแบบนี้จึ๊บอ่าโอเคได้ enchant เรียบร้อยฮะซึ่งสมุด enchant อันนี้ enchant your wooden pickaxe โอเค แป๊บหนึ่งนะฮะแล้วเราจะ enchant มันยังไงเราจะ enchant มันยังไงเออแป๊บหนึ่งนะฮะผมเห็นว่ามันขาย anvil อยู่นี่เนี่ยมันขาย anvil แล้วเราจะไปหากระจกจากไหน แถวนี้มีกระจกสีน้ำตาลเอ้ยสีเทาบ้างไหมกระจกสีเทากระจกสีเทากระจกสีเทาเราจะหาจากไหนได้บ้างอ๋อ เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะกด shift รัวๆได้ไหม <laughs> ไม่ได้แหมนึกว่าแบบ Minecraft mod เนี่ยทำให้ต้นไม้โตกด shift ไม่ได้อะให้ทำไงอะขออนุญาตโซนนะครับคนทำ map ปุ๊บขอหัวนิดนึงคือแบบไม่แน่ใจว่าเราต้องเอาหัวไปใส่หรือเปล่าคงไม่ใช่มั้งอาขอลองดูก่อนแล้วกันนะฮะเอาหัวมาใส่ตรงนี้อันอันอันนี้มั่วแล้วฮะวึบ ไม่ใช่ เออเออเอาขอหัวคืนนะโอเคแล้วเราจะ enchant ยังไงอ่ะใช่ป่ะคือโยนอย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ ไม่ <laughs> ไม่ได้และปุ่มฮะมันก็มาซ่อนอยู่ข้างหลังกล่องตรงนี้นั่นเองก็คือห้องช่วงแรกๆโอเคฮะเนี่ยฮะปุ่มอยู่ตรงนี้เห็นป่ะฮะเห็นป่ะฮะนี่ฮะซูมให้ดูฮะกดปุ่มฟึบเออแค่นั้นแหละฮะเลเวลหกด่านที่หกเย้สวัสดีฮะด่านนี้คืออะไรฮะด่านน้ำแข็งใช่ไหมฮะไหนดูซิฮะเขามีอะไรแถวๆนี้บ้างมันเป็น มันเป็นบล็อก เป็นบล็อกคอนกรีตนะฮะไหนดูซิฮะว่าแถวนี้มีอะไรน่าตื่นเต้นบ้างสวัสดีฮะอ๋อโอเคฮะแถวนี้มีปุ่มอะโอเคครับแป๊บนึงนะฮะ ตึ๊บ จึ๊บ กดไม่โดน มีบางสิ่งบางอย่าง hidden behind the cobblestone มีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่หลัง cobblestone มีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่หลัง cobblestone มันมีอะไรอีกอะฮัลโหล มีอะไรอะ ไม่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 รู้ <laughs> โอเคฮะขอลองดูแป๊บนึงนะฮะลองทุบดูปุ๊บสวัสดีฮะ อืม หลัง cobblestone There's something hidden behind cobblestone cobblestone อืม อ่ะลองหาเพิ่มเติมดิฮะ มีอะไรเพิ่มเติมแถวนี้ไหมฮะ ลองดูซิฮะ ติ๊กตอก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 โอเค มี item frame จิ๊บอ่ะฮะ มีอะไรอีกติ๊กตอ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 ก <laughs> ต้องมานั่งหาทุกซอกทุกมุม เอ่อ cobblestone ไม่มีมั้งโอเคฮะ อ่ะ ไหนดูสิฮะ อันนี้สามารถวางตรงไหนได้บ้าง light grey terracotta แล้วตรงนี้วางตรงนี้อ่ะฮะ วางเพื่ออะไรอ่ะ เออแป๊บนึงนะฮะ เพื่อ <laughs> ฮัลโหล แล้วเอาอะไร เอา sea pickle ใส่เข้าไป ไม่ใช่นะ มันมีอะไรอยู่หลัง cobblestone มันก็ไม่น่าจะใช่นะ เพราะว่าเห็นป่ะครับพอเราขุดเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะ cobblestone มันก็กลับคืนสู่ที่เดิม อืม อืมท่านผู้ชมฮะ ผมอยากจะกระโดดงับหัวคนทำแบบจริงๆเลย เห็นอะไรหรือเปล่า โอ้ไม่เห็นนะดิ <laughs> นี่ฮะ มันเป็นกระจกสีเทา โอ้ ใครจะไปคิดอ่ะ ดูดูดูกระจกสีเทาเห็นป่ะ มันกลมกลืนคือแบบ มองอะไรไม่เห็นเลยเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยอันนี้คือช่องปกติ อันนี้คือกระจกสีเทา คนทำแบบเกรียน เราก็นั่งสงสัยตั้งนานว่าเอ้ย anvil อันนี้เอาจากตรงไหนนี่ไงฮะ ได้คำตอบแล้วโอเค ซึ่ง anvil เนี่ยฮะเราจะต้องมาวางตรง block of redstone โอเค เกรียนมากเลยฮะ แล้วหลังจากนั้นฮะเราก็สามารถเอ่อขุดตรงนี้ได้ เย่ซึ่งมันมีข้อความบอกใช่ป่ะว่ามันมีอะไรหลัง cobblestone ซึ่งมันก็มีโอเค มันมีกล่องอยู่โอเคครับแป๊บนึงนะฮะมันมีกล่องมีเออก็ ไม่ทันอ่ะแป๊บนึงนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคฮะ มีสีฟ้าอยู่ เย่ ซึ่งสามารถเอ่อทุบ cornflower ได้โอเคฮะสามารถทุบดอกไม้ตรงนี้ตึ๊บขอบคุณครับและถ้าให้เดานะฮะเราจะต้องเอามาแปะตรงนี้ โอ้โอเคเออ what โอ้ โอ้โอ้ อ๋อ อ๋อดอกไม้ จากดอกเล็กๆไงมันก็เริ่มแบบใหญ่วืดละลายน้ำแข็งหมดอ่าโอเค เข้าสู่ด่านที่เจ็ดแล้วซึ่งแบบนี้เนี่ยฮะมันมีทั้งหมดสิบห้าด่านใช่ไหมดังนั้นนะฮะตัวเนี้ยฮะเรามาถึงครึ่งทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเดี๋ยวในคลิปถัดๆไปฮะเราจะมาเล่นกันต่อนะฮะแบบนี้ก็น่าสนใจอย่าลืมติดตามกันด้วยแล้วกันฮะคลิปนี้น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมมาสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบคลิป map ผจญภัยนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปแบบของเรากดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย